ชุดนี้ตัวผู้ทั้งหมดนะครับ4ตัว ชุดนี้ใครสนใจเอาไปขุนได้นะครับไปปล่อยหญ้าปล่อยมีแปลงหญ้าไปปล่อยนะครับ เลี้ยง ไม่นานมีกำไรนะครับชุดนี้
วันนั้น รถใครไม่รู้เขาจอดอยู่ท่านี่แหละ ไม่ได้จอดอยู่ฝั่งนี้ มันถอยจากเนี่ยไป โอ้โห
ที่เบอร์โทรอะไรนะ
091
091
752
752
7167
7167ชุดนี้เปิดตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละ 12,000 ครับ
12,000เท่ากันพวกนั้นนะ 12,500ชุดนี้4ตัวนะครับ 12,500 ต่อรองได้นะ โทรลงมาโทรคุยกัน <laughs> ชุดนี้ 12,500นะครับ4ตัวครับตัวละ 12,500ใครมี หญ้าสามารถเอาไปปล่อยกินหญ้านะครับ เลี้ยงแป๊บเดียวมีกำไรนะครับชุดนี้นะครับผม 12,500สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับต่อรองราคากันได้นะครับ
มันถ่ายยาวเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวมาอีก2คันอ่ะนู่นน่ะมาอีกคันนึง
ใครมาล่ะ
เดี๋ยวอู๊ดมาอีกคันนึง
ไปที่ขายเนี่ยมาขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ดูเท่าไหร่นี่
10,000 กว่าบาท มีโตโตมีโตอีก2คันอ่ะ
นี่ต้องไปปล่อยนี่นะปล่อยทุ่งเนี่ย
อันนี้ซื้อไปปล่อยทุ่งนี่ครับตัวละ10,000 กว่าบาทหมื่นเท่าไหร่นะ
ตัวละ12,500ครับ
ตัวละ 12,500นะครับใครสนใจไปปล่อย ขุน ตัวผู้ทั้งหมด มีเบอร์โทรไหม
นี่ครับ
เบอร์อะไรนะ
085
085
095
095
7952
7952เปิดตัวละ12
12,500ครับ
12,500ต่อรองได้นะ สนใจก็สอบถามได้นะครับผม
ไปจับไหนมา
โอเคครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ ขายทั้งรถทั้งวัวนะครับตัวนี้100,000มาขับกลับไปเลยนะครับขับกลับไปเลยได้ ถ้าเอาแต่วัวก็12,500ตัวละ 12,500อันนี้ขายทั้งรถทั้งวัว100,000 <laughs> มาขับกลับไปเลย <laughs> มาแต่ตัวเลยครับ ซื้อรถ ด้วยวัวด้วยครับเปิดไว้ที่100,000เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ อยู่ เขาไม้แก้วครับ ชลบุรีนะครับผม เฉพาะวัวก็ ตัวละ12,500นะครับ ตัวผู้นะครับ ใครมีแปลงหญ้าก็เอาไปปล่อยเลี้ยงแป๊บเดียวมีกำไรนะครับ ชุดนี้